สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทย ช่องที่สิพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟครับ สายใหม่สายจากอำเภอบ้านไผ่ถึงสะพานมิตรภาพสามจังหวัดนครพนมครับ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเลยมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งความคืบหน้าของการสร้างอาคารชุมทางหนองแวงไร่ครับก่อนอื่นก็แจ้งพี่น้องครับมื้อนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อของช่องเพื่อให้เข้ากับรถไฟนะครับ ช่องสถิตรถไฟไทยครับ เปลี่ยนเป็นช่องสถิตรถไฟไทยตั้งแต่เจ้าของช่องให้ท่านบ่บ่ท่านคุ้นปากอยู่ครับ มาเบิ่งชุมทางหนองแวงไร่ครับ นี่ครับเส้นทางเดิมเส้นนี้จะไปจังหวัดขอนแก่นครับ จากบ้านไผ่ออกมาแล้วประมาณสามกิโลนะครับ มาถึงจุดนี้ จากสถานีบ้านไผ่ออกมาอยู่หนองแวงไร่นี่อยู่ประมาณสามกิโลครับเนี่ยเพิ่นกำลังสร้างมาครั้งก่อนที่เสนอให้พี่น้องได้ชมแล้วนั้น ยังบ่ทันคืบหน้าเพราะปานใดครับ ช่วงนั้นมีแต่เพิ่นเฮ็ดอาคารอ่าเฮ็ดอาคารแหน่นิดหน่อยครับ แต่มางวดนี้รู้สึกว่าความคืบหน้าไปได้หลายครับเนี่ยพี่น้องเพิ่นข้ามสัญจรได้มาข้ามทางรถไฟสายเก่าครับ สายบ้านไผ่ไปขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เส้นทางเพิ่นเฮ็ดเห็นเป็นเส้นทางรูปร่างที่ต่อไปข้างหน้าแล้วครับ นี่ยังเป็น <coughs> นะครับข้างหน้าเขาเนี่ยแต่ทางด้านขวานี่เป็นที่พักเพิ่นเนาะครับ ที่พักคนงานก่อสร้างเพิ่นครับ นี่เพิ่นฝังเสาเข็มต่อไฟฟ้าเข้ามาครับ มางวดก่อนว่ามันบ่เห็นล่ะ เพิ่นเดินสายไฟแรงสูงเข้ามาเลยครับเดินสายไฟเข้ามา ตรงด้านรอบข้างก็ยังบ่ทันมางวดก่อนว่ามันบ่ทันได้ฉาบตรงนี้ล่ะครับ แต่ก็มีเสาเข็มมีอยู่ นี่แหละครับชุมทางหนองแวงไร่ ชุมทาง จะแยกออกจากสาย เก่าจากบ้านไผ่ไปขอนแก่นแล้วครับมาแยกตรงนี้แหละครับ มาหดก่อนบ่ท่านเห็นเทข้านตรงนี้ครับเทเทผนังรอบ ก็คืบหน้าไปได้สักระยะหนึ่งครับนี่ จะเป็นชุมทางหนองแวงไร่ แลนไปพุ่นละ จากหนองแวงไร่ไปผู้เล็ก ไปหนองโน่ ไป สถานีมหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหารนครพนม นะครับอาคาร มีสามจุดครับที่ที่เห็นเห็นนี่เป็น จะเป็นอาคาร มีอยู่สามจุด สามอาคาร แต่ว่าสิขึ้นมาเป็นอย่างแน่นั่นครับบ่เห็นจากน้ำเพิ่นนะครับ นู้นที่มองอยู่ซ้ายมุมซ้ายนั่นครับ มุมนี้ครับนี่เป็นตัวอาคาร ที่เพิ่น เทคาน ข้อเสาแล้ว มาช่วง เช้าครับตอนนี้คนงานเพิ่นบ่ทันได้ลงมือเฮ็ด กำลังจะเริ่มแล้วครับ เจ็ดโมงกว่าๆ นี่ครับสำหรับอาคาร สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ เพิ่นได้เคลียร์หน้าดิน เชื่อมเป็นทางแล้วครับนี่นี่ข้างหน้าไปนี่แหละครับ มาข้างก่อนเนี่ยบ่ทันได้เฮ็ด ยังไม่มีการ เคลียร์ตรงนี้ บ่ทันเคลียร์หน้าดินบ่ทันลงดินครับ แต่ตอนนี้ลงแล้วครับนี่แหละคือความคืบหน้าไปได้หลายครับจุดนี้ ส่วนอาคารของสำ ชุมทางนั้น กันขึ้นมาได้บ้างนิดน้อยครับ เพิ่นก็กำลังลงมือสร้างอยู่แต่แต่งวดก่อนนั้น เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาแล้วบ่ คนงานบ่ได้เฮ็ดเด้ครับเพิ่นไปเฮ็ดทางอื่นอยู่ บ่ได้เห็นคนงานเพิ่นมา แคมป์คนงานเพิ่นก็ว่างๆครับ ที่พาพี่น้องย่างไปเบิ่งครับ นี่ล่ะ เส้นทางก็สิเรียบๆกับเส้นเก่าไป ก่อนที่โค้ง ออกไปทางขวามือ มุ่งหน้าสู่ กิโลเริ่มกิโลเมตรที่หนึ่งบวกหกร้อยนี่ครับ นี่แหละครับ ตรงนี้บ่ ที่มางวดก้อนกับบ่ข้างก้อนกับ ตรงนี้บ่ท่านมีครับ ยังไม่ได้สร้างเลย ยังเป็น ยังเป็นลำห้วย ผมได้มา ซองเบิงอยู่ ว่ามีหยังครับตอนนี้ เพิ่นเฮ็ด ข้านตอหม้อขึ้นมาแล้วครับพร้อมจะจะว่าง พร้อมจะวางรางแล้ววางหินนะครับเอาหินเอาดินมาลง นะครับเป็นลำห้วย สองเสาครับ เท่ากับของเดิมแล้วมั้งของ เส้น บ้านไผ่ขอนแก่น นี่ของของเดิมเพิ่นครับนี่ ของเส้นพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งครับ เส้นเก่ากับเส้นใหม่จะเทียบกันไป เทียบเคียงกันไปแล้วก็ จะเลี้ยวขวา ออกไปทาง อีสาน มหาสารคามนะครับออกไปทางสารคาม นี่ครับเส้นเก่า เส้นเก่าเป็นรถไฟทางคู่ การวิ่งทางรถเป็นทางคู่สิก็ คือกันกับรถยนต์เท่านั้นแหละครับ เลนทางซ้ายครับ วิ่งทางซ้ายเลนทางขวาครับ เป็นรถ มา อันนี้เล่น เล่นไปบ้านไผ่ครับนี่ เอาไปบ้านไผ่กันแล่นทางนี้แหละครับแล่นไปทาง เอาบ้านไผ่เลน ล่างนี่ ทำกันกับรถยนต์นะครับ เลนซ้ายไผซ้ายมัน นะครับ มองไปไกลๆนู่นแหละครับที่ที่เห็นเป็นเพิ่นถมขั้นดินมาแล้ว ใกล้ใกล้ความจริงแล้วครับมันดินถมได้หลายแล้วครับ มาข้างก้อนเนี่ยบ่ท่านได้ถมขั้นดินตรงนี้เลยครับ บ่ท่านมีหยังบ่ท่านเห็นเชื่อมกันเลย มางวดนี้ คืบหน้าไปได้หลายครับ โอ้ยพุ่นนั่นลองเห็นไกลๆนั่นเลี้ยวขึ้นไปทางขวามือแล้วครับ ตรงขึ้นไปทาง เลาะ เทียบเคียงไปกับถนนถนนหมายเลขยี่สิบสามสารคามเลยล่ะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ